พบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเจี้ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาต่อกันอีกสักตอนหนึ่ง
ครับ
เรื่อง อะไรนะคฤหาสน์ใช่ไหมพีคละพีคมีอีกหลายข้อแต่ว่าเล็กๆน้อยๆละ
อืม
ทุกคนพอรู้แล้วว่ามันผิดมาถึงขั้นนี้ เมื่อไหร่จะจบก็ไม่รู้สรุปจบให้วันนี้พีคสุด
ใช่ นึกว่าจะไปต่อ
พีค สุดเลยก็คือ
อืม
พี่บอกแล้วใช่ไหมพื้นที่กว้างมากใหญ่มาก ด้านหน้าจากรั้วกว่าจะเข้ามาถึงบ้านเนี่ยครึ่งกิโล
ครับ
แล้วเขาอะปลูกบ้านคือ ส่วนท้ายของพื้นที่ลุง ในพื้นที่เราอาจจริงๆแล้วถ้าถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยอาจจะต้องแบ่งส่วนหน้าเป็นหมิงถางส่วนที่สอง
ครับ
อะไรอย่างนี้แล้วก็ส่วนที่สามให้มันพอมีพื้นที่ด้านหลัง
อืม
เหมือนกระเป๋าสตางค์อาจารย์พูดแบบนี้คือมีพื้นที่รอบบ้าน
ครับ
อืม
แต่บ้านนี้เขาปลูกบ้านไว้ส่วนสุดท้ายของบ้านเลย
อืม
ข้างหลังคือชิดติดกำแพงเลยจ้ะ ติดกำแพงหลังบ้านเลยจ้ะ และ เขาถอย ไปจากนี้ไม่ได้อีกแล้วเพราะผืนดินสิ้นแนวหลังจากนั้นเป็นแม่น้ำลุง
อืม เจ้าพระยา
ผืนดิน
หัวเราะ
ผืนดินสิ้นแนว
เหมือนเพลงคุ้นๆไหม เรา ถอย ไปไม่ได้อีกแล้วเคยได้ยิน
แต่สิ้นแนว
จะกู้ชาติขึ้นมาเลย
ป่ะ เออ
โอ้ตาย
ติดแม่น้ำแล้วลุงหลังเป็นน้ำ
โอเค
อันนี้เสียหายหนักไหม
เราถอยไม่ได้แล้วนะ
ถูก
อ่า
ลงแม่น้ำแล้ว
เออ
ความเสียหาย
เดี๋ยวหยุด
ยังไม่จบ
ยังไม่จบแค่นั้น
โอ้ตายตาย
โอ้ เขาจิบตัวเลี้ยงก่อน
บ้านสามชั้นใช่ไหม
ครับ
ชั้นหนึ่งเหมือนจะเป็นอยู่ชั้นใต้ดินเพราะว่าลานหมิงถางข้างหน้าทำบันไดต่อขึ้นมาชั้นสองใช่ไหม
ครับ
แล้วส่วนชั้นล่างสิ่งที่ตาโตมองเห็น เคยสงสัยมาว่าตั้งแต่พูดมายังไม่เห็นโรงจอดรถเขา
อ่าฮะ
เขาทำชั้นล่างเนี่ยเหมือนแบ่ง
ใต้ใต้ดินเหรอ
คืออยู่ชั้นล่างเหมือนด้านหน้าเนี่ยเป็นบันไดลงจากข้างหน้าและอาจลงไปจะเป็นห้องกินข้าวห้องรับแขกห้องดู
ใช่ ใช่
entertain ดูน้ำดู
ครับ ครับ
อะไรนะป่าดูสวน
อืม อืม
แต่ช่วงของกลางบ้านชั้นล่าง เขาทำเป็นช่องเพื่อให้
รถ
รถมาจอด
อ่า
รถเวียนมาจอด
ซุปเปอร์คาร์จอดแอร์เลยห้องแอร์
จอด ถูกจอดในบ้านด้านล่างชั้นล่าง
ครับ
ด้านหลังก็ทำเป็นห้องเก็บของห้องครัวห้องอะไรไปห้องเมด
อืมอืมอืม
อะไรไปเขาก็อาศัย กินนอนอยู่อะไรอาจจะอยู่ข้างบนชั้นบนสุดเงี้ย บ้านนี้ หมายความว่าหลังติดน้ำไม่พอใจกลางของบ้านชั้นล่างสุด โบ เอาแล้วงานหนัก ว่ามาสิ วันนี้ลุงจะวิเคราะห์กี่นาที
ไม่ใช่ผมกำลังนั่งนึกภาพอยู่
อ่ะ
นึกเหมือนภาพบ้านโทนี่สตาร์กอ่ะ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่เรากำลังมองว่า
อ่ะอ่ะ
โครงสร้างเขาเนี่ยตัวชั้นล่างเนี่ยเขาลงใต้ดิน
จ้ะ
กี่เปอร์เซ็นต์
คือ ตาโตไม่ได้อยากจะเรียกว่าใต้ดินสมมุติว่านี่คือพื้นคุณลองนึกถึงพื้น
อืม
เนี่ยคือชั้นหนึ่งแต่เขาอะมีชั้นสองและชั้นสามแต่เขายกบันไดขึ้นไปที่ชั้นสองเลยคือจอด
เข้าใจ โอเค งั้นก็ถือว่า
จอดด้านหน้ากับพื้น
เขายังสร้างอยู่บนระดับพื้นดินปกติ
โอเค โอเค
ใช่
อ่า แล้วก็รถที่ไปจอดก็คือแทนที่เหมือนกับคนทั่วไปเอาสมัยก่อนก็แล้วกัน
อืม
คือก็มาจอดในบ้าน
ครับ
เรียกว่าจอดในบ้านกันแล้วกัน
อืม อืม
ถูกไหม
อ่ะวนมาจอด
แต่คนอื่นจอดนอกบ้านแต่บ้านแหว่งนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า แต่นี่บ้านใหญ่โตจะเอารถมาจอดในบ้านเพราะกลัวรถ
ใช่ อ่าใช่ซุปเปอร์คาร์ไง
หมองกลัวรถหมองกลัวรถหมอง
ต้องดูแอร์มันต้องอะไรอย่างเงี้ย
กลัวรถหมอง
อืม
โอเคก็ถืออยู่บนระดับพื้นดินปกติ
เออ
ถูก
ใช่ใช่
แต่เขายกตัวขึ้นไปยกลานหนิงฐานข้างหน้าค่อมไปชั้นล่างเนี่ย
ใช่
ถ้าค่อมชั้นหนึ่งขึ้นไป
มันเหมือนบ้านใต้ถุนเหมือนกันนะแต่แค่เราทำใต้ถุนเนี่ย
ใช่
ทำผนังให้มัน
ไม่คือ
อืม
เพราะตอนแรกเข้าใจว่ามันจะมี step ต่อเรื่องของการพูดถึงเรื่องบันไดบ้านเนี่ยกำลังมองต่อไปว่า
ครับ
อ่าฮะ
ไอ้ล่างเนี่ยมันจะมีบันไดขึ้นไปไหมและอันบนเนี่ยมันขึ้นไปถึงประตูหน้าแล้วมันจะถือว่าเป็นบันไดยังไง
อ่า
กำลังมองดูอยู่ไง
ค่ะ
อืม
ว่า ถ้าเกิดว่าอันนั้นเนี่ยมัน
เขาจะทำบันไดน้อยอ่ะลงมาอยู่ข้างล่างอยู่แล้วเรียก
แยก
อืม
บันไดน้อยนึกออกป่ะ
บันไดน้อย
บันไดน้อยเพื่อมาเอารถ
เออ ใช่ เออ
อืม
แล้วก็คือเหมือนกับแบบไอชั้นสองใช่ไหมพอขึ้นจากหน้าบ้านเปิดประตูเข้ามามันเหมือนกับจะมีบันไดน้อยให้ลงมามองเห็นโถงข้างล่าง
อืม
ที่จอดรถได้ที่วนมาจอดรถได้แล้วก็สามารถลงมานั่ง
อืม
กินข้าวดูน้ำลงไปนั่งเล่นดูสวน
ครับครับ
อย่างเงี้ยได้
ดูรถส่วนมากเขาจะสร้างเป็นตู้กระจกเพื่อดูรถตัวเองโอ้รถเส้นสวย
ใช่ เออแต่ส่วนใหญ่ชั้นสองเนี่ยเขาก็คงจะต้องตกแต่งประดับประดาหรูหราอะไรอย่างนี้คือเข้ามาแล้วเจอแบบนี้
รับแขก อืม
แต่หมายความว่าบันไดที่ลงจากเราพูดถึงชั้นสองนะ
เหมือนโรงแรมอ่ะ
อืม
ค่ะ
บันไดลงจากชั้นสองไปชั้นที่จอดรถเนี่ย
ชั้นหนึ่ง
มันไม่ได้แบบเปิดกว้างใช่ไหม
ไม่เปิดกว้างหรอกเพราะว่าเขาเน้น เข้ามาแล้วเจอชั้นสอง
โอเค
เออ เข้ามาแล้วเจอชั้นสองเหมือนมีจัดงานหรืออยู่กันครอบครัวเนี่ยชั้นสอง
โอเค
เออ
สังคมอ่ะอยู่ชั้นสอง
ใช่
ส่วนชั้นล่างเนี่ยส่วนตัว
ห้อง
ส่วนตัว
เออ
ชั้นบนส่วนตัว
ห้องนอน
ห้องนอน
อืม
ห้องนอนใครห้องนอนมันชั้นบนอ่ะอ่า
อืม
เนี้ย
ดีใช่ไหม
ดีดีดี
ดี
เอาประเด็นเรื่องที่เมื่อกี้บอกก่อนมีน้ำก่อน
มีน้ำ อืม
ประเด็นที่ว่าบ้านเนี่ยด้านหลังของบ้านเนี่ย
อืม
มีสายน้ำ มีสายน้ำอยู่ด้านหลังบ้าน
ครับ ครับ
มันได้เกิดการเคลื่อนไหว
อืม
เพราะว่าหลังบ้านโดยตามอุดมคติทางฮวงจุ้ยเนี่ยหลังบ้านนี่ต้องเป็นภูเขา
อืม
ค่ะ
เพื่อเกิดความมั่นคงเนี่ย
ครับ
เกิดความมั่นคง
อืม
แต่พอเป็นสายน้ำเกิดการเคลื่อนไหวก็หมายความว่า บ้านเนี่ย พลังเนี่ย มันจะไม่โอเคในเรื่องของ การดำเนินชีวิต
อืม
นะฮะ แล้วก็สำคัญคือมีโอกาสที่สูญเสียในเรื่องของรายได้ เรื่องความเสื่อมถอยในการทำงานแล้วก็เรื่องของสุขภาพได้โดยง่ายเพราะหลังบ้านเนี่ยเป็นน้ำไปละ
ครับ อืม
นะเคลื่อนไหวตลอดเวลาเรียกว่ามีหยินอยู่ นะฮะอยู่ด้านหลัง
ค่ะ
อันที่สองอย่างที่คุณตาโตบอกว่า สิ้นสุด พื้นที่
ใช่
ติดรั้วและหลังรั้วคือแนวแม่น้ำเนี่ย
อืม อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ ลักษณะเช่นนี้อยู่ไม่ได้
เขาทำท่าด้วยลุง
ทำ
ทำท่าว่า
คุณทำท่าดิ อ๋อ
ไม่ใช่ทำท่าน้ำลงไป
ท่าเรือท่าเรือ
อ๋อ
อืม
โอเค
หมายถึงพอเปิดประตูรั้วหลังบ้านมีประตูรั้วน้อยๆแล้วไปเป็น
โอเค อ่า
อาจจะเป็นลอยกระทงลอย
ท่าเอ
อ่าอ่า
อเป็น
กระทง
อ่า
ท่าไม่ใช่
เออ
โอเค
ท่าอย่างนี้
รอพี่มากอยู่นะ
จะ อ่า
เออ ทำท่าลงไปด้วย
โอเค
เอามีเรือยอชต์ก็มีเรือยอชต์ด้วย เรือยอชต์
เออ
ลักษณะอย่างนี้คือแบบโอเคเหมือนกับคฤหาสน์คนรวยจริงคือพอต้องการริมน้ำเนี่ย
อืม ใช่
ให้มี action ของธรรมชาติ
ครับ
อืม
ริมน้ำแต่สิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนคือการที่ขยับตัวบ้านเนี่ยมาชิดรั้วเกินไป
อืม
อืม
ในทางฮวงจุ้ยบอกแล้วว่า หลังบ้านเนี่ยพื้นที่โซนหลังบ้านเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่หมายถึงว่าคุณจะมีเงินเก็บมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
เรื่องเงินหมุนเวียน cash flow
อืม
ถ้าตัวบ้านคุณเนี่ยมาชิดรั้วมากก็หมายความว่าคุณจะขาด cash flow ที่ดี คือบางคุณบอกว่าฉันไม่เดือดร้อนฉันมีจริง แต่ถามว่ามันจะหมุนเวียนดีไหม แนวโน้มคือมันจะไม่โอเค
อืม
ต้องพูดตรงๆเลยว่าแนวโน้มไม่โอเค นะ แล้วไม่เหมือนกับบ้านที่แบบว่าด้านหลังเนี่ยถอยห่างออกไป
อืม
นะ 30 เมตรอย่างเงี้ยนะแล้วคุณไปสร้างครัวสร้างห้องน้ำแยกแล้วมีพื้นที่ด้านหลัง
อืม
แล้วก็ถอยไปอีกเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าคุณยังสามารถมีเงินสะสมและมี cash flow ที่ดีได้
อืม
อืม
ในทางฮวงจุ้ยอย่าลืมว่า อุดมคติคือ หน้าน้ำหลังภูเขา
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะสังเกตได้ว่าบ้านฮวงจุ้ยที่สร้างที่ต่างจังหวัดเนี่ย
อืม
นะที่ท่านอาจารย์ไปตรวจเนี่ยบ้านไหนที่มีพื้นที่ด้านหลัง
ค่ะ
ท่านอาจารย์ให้สร้างภูเขา
อ่า
หนุน
ทำเนินดิน
ใช่
ที่เปรียบเสมือนตัวแทนของภูเขา
ใช่ เพราะท่านอาจารย์ต้องการให้มันครบองค์ประกอบของ
อืม
ฮวงจุ้ยไง
ค่ะ
ว่าด้านหลังเนี่ยต้องเป็นภูเขา
อ่า
จะเป็นน้ำไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านถึงบอกว่า เว้นด้านหลังให้เยอะ เพื่ออย่างน้อยเวลาท่านไปตรวจอีกรอบหนึ่งเนี่ยเมื่อคุณมีความพร้อมในเรื่องฮวงจุ้ยปีหนึ่ง2 ปีแล้วท่านก็ใช้ซึ่งเนินดินขึ้นมา
อืม
เพื่อมีแบบเป็น back
ค่ะ
ให้คุณ นะมีผู้สนับสนุนนะฮะคุณจะไม่อยู่แบบโดดเดี่ยว
อืม
นะจะมี แล้วก็อะไรนะเขาเรียกว่ามีความยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่บ้านเรานี่สร้างชิดติดน้ำเนี่ยเท่ากับว่าเราไม่มีคนหนุนหลังแล้ว นะไม่มีเต่าดำขาดเต่าดำหนุนหลังนี่ก็ ลำบากแล้วชีวิตดำเนินไปนะคือแรกๆคุณอาจจะเหมือนว่ามันสะดวกสบายดีแต่จริงๆแล้วในชีวิตในการดำเนินชีวิตของคุณเนี่ย มันจะแบบไปแบบไม่ราบรื่นไง
อืม
นึกออกไหมคุณไปติดต่อคนนู้นโอเคแรกๆจะดีแต่พอเริ่มครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยมันจะเหมือนกับถูกทิ้งเนี่ย นึกออกไหมคนเริ่มแบบไม่อยากให้คุณติดต่อด้วย
คือตอนเนี้ยอย่างที่บอกว่าถ้าเขารวยมากๆเขาอาจจะยังไม่รู้สึกอะไรไงเพราะว่าคนเหมือนมีคนมีเงินเยอะอะ
ไม่รู้สึก ห้อมล้อม
เออหายไปเท่าเนี้ย
ไม่รู้สึก
ยังไม่รู้สึก
ใช่
แต่ถ้าถึงวันหนึ่งคือถ้าล้ม
มันก็หนีหายจายจากไปหมด
คืนเลย คือมันก็ตามอัตราส่วน
ครับ
ของเท่าที่คุณมีอ่ะ
ครับ
คุณยิ่งมีเยอะเท่าไหนแล้วถ้าเกิดคุณล้มคลืนลงไปอ่ะ
ล้มดัง
มันก็หายเออล้มด่างใช่ใช่
มันก็หายไปหมด
เอาทีนี้ ลูกศิษย์ดูอีกแล้ว เอาไม่ต้องรวยละเอาไม่ต้องรวยแบบคฤหาสน์บ้านนี้หรอก
<laughs>
แต่อยู่หลังน้ำ
เอา เอาเชื่อเลย
มีน้ำ
เอาถ้ามีอ่ะมันต้องมีอยู่แล้ว
หลังคลองก็ได้อ่ะมีคลอง
อ่า
โอเคมีคลองอะอยู่
เออ
อ่า
ติดอะไรอ่ะ
นี่ก็โดนละ
ทะเลสาบอย่างเงี้ยอ่ะ
เออนี่ก็โดนละ
เออเอาไงล่ะนี่เอาแล้วนี่ไงถึงเป็น
เออ
ส่วนใหญ่
สาเหตุเห็นป่ะ
ถมเลย
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ ถ้าสมมติทิศทางเนี่ยนะยังพอกล้อมแกล้มได้เราใช้คำว่ากล้อมแกล้มกันแล้วกัน
โอ้โหกอมแกมด้วย
เออ
กอมแก้มด้วย
หมายถึงทิศทางดีเหรอ
คือ ทิศทางดี
โอเค
แต่ส่วนใหญ่ทิศทางในยุค8ท่านอาจารย์อนุโลมให้นะ แต่พอเข้ายุค9ท่านไม่โอเคแล้วนะ
นี่ถึงได้บอกว่าเป็นสาเหตุที่จะต้องย้ายหนีแล้วล่ะใช่ไหมอ่ะ
ใช่ คือมีบางบ้านหลายบ้านนะไม่ใช่บางบ้านมีหลายหลายบ้าน
อืม
อืม
ที่เราไปเจอเคสอย่างเงี้ย หลังบ้านเป็นทะเลสาบ
ใช่ อืม
นะมีแม่น้ำมีลำคลองมีทะเลสาบหมู่บ้านเนี่ย
ก็เคยเจอ
ท่านอาจารย์ในยุค8เนี่ยท่านอาจารย์บอกโอเค
อ่า
พอได้
พอได้อยู่ไปก่อน
อืม
นะแต่พอเข้ายุค9ปุ๊บเงื่อนไขนี้ปิดทันที หมดสิทธิ์
อืม
แล้วอย่าคิดว่าคนที่มีบ้านใหญ่ๆแล้วมีบ้านอยู่ข้างหลังมีชิดติดอะไรไม่เห็นว่าเขาจะอะไรเราเจอมาหลายรายแล้วพอเขาเปิดตัวมา ปรึกษาท่านอาจารย์มามีหนี้เกือบเป็นร้อยล้าน
ใช่ใช่
ประสบปัญหา
ทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเรื่องครอบครัวไม่เรื่องจะหนี้คดีความทุกอย่างจริงๆ
ทุกอย่าง ทุกอย่างโดนหมด
แต่ว่าข้างหน้าดูยังไง
คือ
รวย
สวยงาม
คนนอกเขามองว่าโอ้บ้านนี้รวยจังเลยครอบครัวนี้รวยมากเลย
ใช่ใช่ใช่ เออ
อืม
อะไรเงี้ยแต่พอเราไปสัมผัสจริงร้องไห้ครับ
เออ อ่
เจออาจารย์ปุ๊บร้องไห้เลยว่าโอ้เป็นหนี้เป็นสิน
นะเพราะนั้น ในลักษณะเช่นนี้ที่คุณตายกตัวอย่างมาเนี่ย ในยุค8ท่านอาจารย์กล่าวว่าพออนุโลม
อืม
กล้ำกล้ำได้เพราะว่าพลังยุคมันยังช่วยอยู่
อืม
แต่พอเข้ายุค9แล้วเนี่ยปิดประตูอนุญาตอนุโลมโดยเด็ดขาด
อืม
คุณต้องมูฟออกอย่างเดียว
แก้ไม่ได้ละอันนี้เพราะว่าถ้าขืนคุณยิ่งอยู่ต่อ
แก้ไม่ได้แล้ว ใช่
เคยเจอบ้าน หละบางบ้านลุง ก็เหมือนตอนก่อนที่เราเคยพูดถึงพอมันถึงจุดจุดหนึ่งมันไปไม่ได้แล้วเนี่ย
ใช่ ไปต่อไม่ได้แล้ว
เขาฆ่าตัวตายค่ะ
อืม
เพราะว่าเวลามันบ่งบอกไง
อืม
อย่างคุณคิดดูถ้าเกิดยุค8คุณอยู่ได้มา20ปีอะ
ค่ะ
ยุค9อีก20ปีคุณไม่มีทางไปถึงได้ถึงครึ่งยุคอะ
ใช่ใช่
สูงสุดคืนสู่สามัญแน่นอน
อย่างมากนะ3ปีอะคุณจะเห็นผลทันทีแล้ว
ถูก อืม
เออ
ยิ่งยุค9ตอนนี้นะก็จะเห็นว่าเหตุการณ์นะ ทั่วโลกอะ
อืม
นะอุบัติภัยน้ำท่วมหิมะตกติดลบกันแบบ 30-40 องศากันเป็นว่าเล่นตอนนี้
ครับ
คุณคิดดูแล้วกันว่ามันจะเกิดภาวะวิกฤตในทุกๆเรื่องทุกๆด้านและทุกๆประเทศทั่วโลก
อืม
ไม่ใช่ประเทศไทยเท่านั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้อย่างที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวเตือนพวกเราเป็นปีๆเนี่ย
อืม
พวกคุณต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องใส่ใจ
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยนะฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ที่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างให้คุณไปเตรียมตัวติดยันติดอะไรเนี่ย คุณต้องรีบพิจารณา
อืม
เพราะยังดีกว่าที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีการปรับตัวนึกออกไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีการปรับตัวเนี่ยทีเนี้ยคุณแบบ ลำบาก
รุ่ยรุ่ย
อืม
ยิ่งโดยเฉพาะใครที่แบบลงทุนทำธุรกิจไว้นะ
ใช่
ค่ะ
ลงทุนหุ้นนะ ตอนเนี้ย ต้องระมัดระวังตัวยิ่ง
แต่เบื้องต้นดูรายการแล้วยังไม่รู้จะตัดสินใจอะไรยังไงลองเชิญท่านอาจารย์ไปตรวจให้ก่อนเพื่อ
ใช่
ครับ
ใช่
ที่จะได้มีแนวทาง
อืม
แนวทาง
ว่าเอ๊ะฉันควรที่จะทำยังไงดีหรืออาจารย์จะช่วย
มีคำแนะนำอย่างไรดี
พยุ อะไรก่อนดีกว่า
ใช่
เพราะฉะนั้นทุกคนเป็นศิษย์มีครูวันนี้
อืม
26 ธันวาแล้ว
อืม นับถอยหลัง
ที่ลุงถืออยู่
อืม
นี่ มีกันยัง
อ่า
คำว่ามีกันหรือยังเนี่ยยังไม่พอ เสื้อนี้เป็นตัวแทนส่วนหนึ่งของลูกศิษย์ทุกคนที่จะเข้าร่วมงานพิธี
ไหว้ครู
ไหว้ครูประจำปี
ที่จะ
วันที่ 14กุมภา
2567 และ
16กุมภา
เลือกวันใดวันหนึ่ง
จะ
แต่ก่อนที่จะไปถึง2วันนั้นต้องลงทะเบียนก่อนจ้า
ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับที่ Line ID NAT 167895 ถึงวันที่31ธันวาคม
เวลา
66 เวลา เที่ยงคืนเป้ง
อ่า
เขาจุดพลุฉลอง Happy New Year
ครับ
แล้ว
ผมก็ปิด <laughs>
เออ
ไม่ใช่เลยไม่ได้ปิดหรอกมันคงส่งมาไม่ทันแล้วเพราะว่าทุกคนกระเด้ง
เพราะว่า ช่องทางแออัดแล้ว
นะ
แออัด
เพราะว่าจริงๆแล้วเราเปิดให้ลงทะเบียนมาเกือบ3 เดือนแล้วค่ะ
ตั้งแต่กันยายน
นะคะยังไงอย่าให้พลาดยิ่งยุคก้าวแบบนี้ลูกศิษย์ทุกคนต้องมีครูและเสื้อนี้คือ
ครับ ครูของเรา
ท่านอาจารย์สยาอุมันติยะคำว่าสยา ในทางสายวิชานี่ถือว่าครูสูงสุดใช่ไหมลุง ระดับครูระดับ
เจ้าพิธีได้ เป็นเจ้าพิธีสามารถทำพิธีต่างๆได้
ระดับยอดและ
อ่า
พระที่มาทำพิธีก็คือท่านยอดทุกๆอย่างยอดหมดเลยในปี
อืม ครับ
นี้
นะ
นะคะก็
อ๋ออย่าลืมเขาบอกว่าเสื้อเนี่ย
ว่า
เสื้อก็ถึงสิ้นเดือนเหมือนกันนะ
ก็สิ้นเดือนเหมือนกันนะ
เอ้า
เพราะมิฉะนั้นนี่เขาผลิตไม่ทัน
เออ
อ๋อก็เขาทำ
ตามออเดอร์
เสื้อก็ต้อง
เหมือนพี่นัทเลยเห มือนของไหว้ครูเลย
person by person
ตามออเดอร์
เพราะเสื้อนี่ก็ต้องทำ by order นะ
อ๋อเขาไม่ได้ทำมาขาย
ใช
ไม่ได้ทำมา
ทั่วไป
่
ขาย
เพราะว่ามันจะต้องมีไซส์ของใครของมัน
ใช่และเป็น
ใช่
limited edition คือปีหน้าผมก็ไม่มีตัวนี้ออกมาให้ดู
ถูกต้องต้อง
ใช่
มันจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ครับ
ค่ะค่ะ นะจ๊ะติดต่อซื้อเสื้อได้ที่
นะ
ห้องเคล็ด
ห้องเคล็ดฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะครับ
แต่รู้สึกว่าถ้าลงทะเบียนกับลุงก็จะมีข้อมูลด้วยใช่ไหม
จ้า
มี
ลุงให้ทุกอย่างแล้ว
คือผมกลัวเดี๋ยวบางท่านบอกทำไมไม่บอกดิฉันล่ะคะว่ามีเสื้ออะไรเงี้ยผมก็ต้องส่งไปให้พร้อมกัน
เป็น แต่ก็บอกอย่างหนึ่งก็คือ สิ้นเดือน
สิ้นเดือนเหมือนกัน
31 ธันวาเช่นกันออเดอร์
อันนี้ไม่ใช่ว่าเราอยากปิดนะโรงงานเขาแจ้งมา
โรงงานเขาแจ้งมา
ใช่
เพราะว่าเขากลัวจะติดไอ้นี่ ตรุษจีนอะไรอีก
โอ้ยาวยาว
เออ
เดี๋ยวโรงงานเขาติดตรุษจีนอีก
ค่ะ
ครับ
ก็เลยต้องบอกว่าล่วงหน้าเรานิดนึง
ก็ไปเป็นลูกศิษย์ที่พบปะสังสรรค์กันในวันไหว้ครูนะแล้วก็พบกับเรา3คน3ประสานที่นั่นด้วย
ครับ
ครับ
ทีนี้รายการวันนี้ก็ลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่ในรายการ
ครับ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ